สวัสดีค่ะ งานประดิษฐ์งานโครเชต์ by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ ครูได้สอนวิธีต่อดอกลายนี้ไป โดยสอนวิธีต่อข้างเดียวนะคะ ต่อด้านเดียวยาวๆอย่างนี้นะคะ คราวนี้ครูจะมาสอนต่ออีกด้านหนึ่ง ต่อด้านนี้ ด้านนี้ ด้านนี้นะคะ ต่อสามด้านเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิม เราก็ถักนะคะ ให้มันสมบูรณ์แค่ด้านเดียวนะคะ แล้วไปอีกด้านหนึ่ง อันนี้เราก็จะทำแค่ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่ห้า หยิบตัวที่จะต่อมา ด้านนี้โซ่ห้าหันกลับมาทำด้านที่เหลือนะคะ แล้วก็โซ่สอง หันกลับมาเชื่อมเราก็จะใช้โซ่สองนะคะ ในการเชื่อมกลับไปกลับมาอ่า พอมาถึงตรงนี้นะคะ ถึงตรงนี้เราก็ทำดอกมันโซ่ห้า กลับมานี่กลับมาอีกด้านหนึ่งลงนี่นะคะ จำได้เนาะ แล้วก็โซ่สอง มาอีกด้านหนึ่ง สังเกตนะคะ พอมาถึงตรงนี้ เราก็อย่าเพิ่งข้ามไปทำดอกมันก่อน ครึ่งหนึ่ง โซ่ห้า กลับมาด้านนี้ โซ่ห้า กลับมาด้านนี้ มองเห็นไหม เดี๋ยวครูพลิกกลับดีๆ เราก็มาทำส่วนที่มันไม่สมบูรณ์ให้มันสมบูรณ์นะคะ ลักษณะของการจบแถวจำได้นะ นะคะ แล้วก็มาดู อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะการต่อด้านนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม นะคะ เราจะเห็นว่า เนี่ย พอเราต่อครบด้านมันก็จะเป็นดอกแบบนี้ นะคะ คราวที่แล้วครูสอนต่อแบบนี้นะคะ ต่อด้านเดียว คราวนี้ต่ออีกด้านหนึ่ง พอต่ออีกด้านหนึ่งมันก็จะได้ครบดอกแบบนี้ จะเห็นว่าเมื่อเราต่อดอกที่มันสมบูรณ์แล้วนะคะ ตรงกลางก็จะได้แบบนี้ นะคะ เราก็ต่อไปเรื่อยๆ ตามชอบนะคะ บางคนก็จะทำเป็นสีเดียวนะคะ แต่อันนี้ครูเอาด้าย ที่เหลือๆมาถักมันก็กลายเป็นสลับสีอย่างนี้ตามชอบนะคะ เราจะถักเป็นเป็นผ้าคลุมโต๊ะผ้าคลุมเตียงอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เรา เพราะว่าลักษณะของการทำดอกกับการต่อดอกเนี่ย ครูแยกออกจากกัน ปกติแล้วปกติแล้วนะคะ ครูจะเอาแถวสุดท้ายมาเป็นแถวต่อดอก แต่อันนี้ครูจะจบที่ดอกแบบนี้เลยนะคะ ฉะนั้นว่าเราสามารถที่จะถักดอกทิ้งไว้เยอะๆได้ แล้วก็นำมาต่อนะคะ ลักษณะการต่อก็อย่างที่สอนไปแล้ว ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการต่อดอกด้านเดียว แล้วการต่อดอกหลายๆด้านนะคะ ให้มันเป็นผืนแบบนี้
สำหรับใครที่สนใจจะเรียนถักโครเชต์แบบตัวต่อตัวหรือแบบออนไลน์นะคะ ครูได้ให้ช่องทางในการติดต่อไว้นะคะ อย่างที่อย่างอย่างที่ให้ไว้ด้านหลังนี้นะคะ สามารถติดต่อเรียนได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ